สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ปี 2565 นะครับ สำหรับให้นักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ได้พัฒนาตนเองนะครับตามกรอบนะครับของการจัดการศึกษากศนนะครับเป้าหมายนะครับเป้าหมายของการจัดการศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ของกศนแม่ริมในโครงการ จิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชนนะครับในรูปแบบออนไลน์เรามีเป้าหมายนะครับทั้งหมด 250 คนนะครับทั้งอำเภอนะครับทั้งอำเภอ เราจัดในรูปแบบออนไลน์นะครับรูปแบบออนไลน์นะครับเพื่อให้นักศึกษานะครับได้มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ มีค่านิยมมีคุณลักษณะที่ดีนะครับตามกรอบกำหนดของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนะครับรู้จักความเสียสละนะครับมีความเสียสละมีแรงจูงใจนะครับร่วมแรงร่วมใจนะครับในการจัดกิจกรรมทำประโยชน์ร่วมกันให้กับสังคมชุมชนและตนเองนะครับ ซึ่งมาในวันนี้ก็จะมีคุณครูทั้ง4ท่านนะครับมาร่วมกันเป็นคณะทำงานนะครับซึ่งคุณครูทั้ง4ท่านก็ได้รับมอบหมายนะครับ ในการทำงานในแต่ละบทบาทนะครับซึ่งก็จะมีครูท่านแรกนะครับคุณครูป่องศรีนะครับปั่นปวงชนนะครับ ท่านได้รับมอบหมายในเรื่องเกี่ยวกับความหมายของจิตอาสาคืออะไรนะครับจิตสำนึกคืออะไรจิตสำนึกกับจิตอาสาต่างกันยังไงนะครับว่าการเป็นจิตอาสาที่ดีนะครับจิตสำนึกที่ดีควรออกมาจากพื้นฐานจิตใจอย่างไรนะครับแล้วก็คำว่าสาธารณะคืออะไร สาธารณะคือครอบครัวเราไหมเฉพาะครอบครัวเราหรือตัวเราเองหรือเพื่อนเราหรือทุกคนในสังคมเขาเรียกว่าสาธารณะนะครับและคำว่าจิตสาธารณะการทำงานเพื่อสาธารณะการมีจิตอาสาเพื่อสาธารณะเป็นอย่างไรนะครับเป็นบทบาทของคุณครูผ่องศรีนะครับจะนำคลิปความรู้ต่างๆมาให้นักศึกษาทุกท่านได้ชมนะครับในส่วนเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของความเป็นมาของโครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจอันนี้เป็นโครงการของ ในหลวงในรัชกาลที่10ของเรานะครับซึ่งท่านพระราชทานมาให้เราได้ศึกษาแล้วก็นำโครงการต่างๆไปขยายผลสู่ชุมชนนะครับ เป้าหมายและวัตถุประสงค์โครงการมีเป้าหมายอย่างไรวัตถุประสงค์อย่างไรคุณครู กมลมาศนะครับทะบุญมานะครับจะเป็นผู้ นำความรู้นำคลิปสาระสำคัญสาระความรู้ต่างๆนะครับมาให้นักศึกษาได้รับชมนะครับในส่วนคุณครูณัฐวุฒิใจอดนะครับที่ยืนข้างๆผมนี้นะครับ ได้รับมอบหมายในเรื่องของ คุณธรรม8ประการนะครับในการขับเคลื่อนนะครับ โครงการจิตอาสาให้เกิดประสิทธิภาพนะครับนักศึกษาผู้เข้ารับ อบรมในโครงการรับชมโครงการต่างๆเนี่ยเข้ารับอบรมเนี่ย จะต้องฝึกจะต้องมีคุณธรรม8ประการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างที่จะต้อง ดำเนินแล้วก็นำพาชีวิตเราตัวเราเนี่ยเป็นจิตอาสาที่ดีนะครับเดี๋ยวคุณครูณัฐวุฒิก็จะได้นำสาระความรู้ต่างๆนะครับมาให้นักศึกษาทุกท่านได้รับชมนะครับ ในส่วนของคุณครูศักดานะครับคุณครูศักดาก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ จะอธิบายในเรื่องของจิตอาสา เพื่อพัฒนาชุมชนเนี่ย หัวใจสำคัญของโครงการเราเนี่ยนะครับว่าหลังจากที่เราได้รับการอบรมจิตอาสาไปแล้วเนี่ยเราจะไปช่วยชุมชนอย่างไร ไปช่วยสังคมอย่างไรนะครับเราจะต้องทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมชุมชนได้อย่างไรนะครับอย่างเช่นสายรักความสะอาดนะครับการไปช่วยกวาดวัดทำความสะอาดโรงเรียน ตลาดที่สาธารณะต่างๆนะครับนี่คือจิตอาสาสายรักความสะอาดนะครับก็จะมีสายรักโลกนะครับจิตอาสาเช่นปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ทำความสะอาดลำคลองหนองบึงที่รกนะครับมีหญ้ารกลงได้อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสายสารพัดช่างเช่นเราไปช่วยทาสีโรงเรียนนะ ช่วยทาสี อนามัยรพสต ช่วยทาสีวัดนะครับมุงหลังคาให้วัดนะครับหรือทำความสะอาดห้องน้ำให้วัดอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของจิตอาสานะครับแล้วก็จะมีสายบุญนะครับใช้สายช่วยเหลือ ผู้ยากไร้คนตาบอดหรือก็คนพิการอะไรต่างๆพวกนี้ สิ่งเหล่านี้คือเป็นรูปแบบของการ จิตอาสาในการพัฒนาชุมชนและสังคมนะครับเราจะนำความรู้ต่างๆเหล่านี้มาให้นักศึกษาทุกท่านได้รับชมผ่านรูปแบบออนไลน์นะครับแล้วก็ ในการก่อนรับชมเนี่ยทางคุณครูกมลมาศเนี่ยได้ทำแบบทดสอบก่อนเข้าสู่บทเรียนเพื่อ สามารถวัดว่านักเรียนนักศึกษามีความรู้มาก่อนที่จะได้รับการอบรมมากน้อยแค่ไหนและหลังจากทุกท่านได้ชมคลิปความรู้ทั้งหมดแล้วเนี่ย คุณครูกมลมาศก็จะมี แบบทดสอบหลังการอบรมนะครับเพื่อทดสอบว่า นักเรียนนักศึกษาเนี่ยหลังจากได้รับชมได้รับการอบรมไปแล้วเนี่ยได้รับความรู้เพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมารับชมร่วมกันเลยครับดีไหมครับท่านครับ โอเคครับสวัสดีครับนักเรียนครับ